กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกชูศักดิ์ เมฆสุวรรณสมาชิกวุฒิสภา ได้รับมอบหมายจากท่านพลเอกอกนิษฐ์ หมื่นสวัสดิ์ประธานคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภา ให้เป็นผู้แทนของคณะกรรมาธิการ มารายงานผลการติดตามเสนอแนะเร่งรัด แผนการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินฉบับปรับปรุงในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2565 ครับ ต่อไปครับแผนการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ขอเจ้าที่ต่อไปครับ มีเป้าหมายอยู่2เป้าหมายนะครับเป้าหมายแรกคือบริการภาครัฐมีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของผู้ใช้บริการโดยมีระดับความพึงพอใจในการบริการของภาครัฐเป็นตัวชี้วัด ในการทำงานในปี 64 ที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ร้อยละ 84.81 บรรลุผล ในปี 64 นะครับแต่ในปี 65 ก็กำหนดไว้ที่ 85 ร้อยละ 85 ก็รอรายงานผลว่าจะได้ ร้อยละเท่าไหร่นะครับในปี 65 เป้าหมายที่2คือภาครัฐมีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ ด้วยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ โดยใช้อันดับดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ขององค์การสหประชาชาติเป็นตัวชี้วัดนะครับ ในปี 64 นะครับอยู่ในลำดับที่ 57 อันนี้บรรลุเป้าหมายในปี 64 ที่กำหนดไว้ที่ระดับที่ 60 แต่ว่าในปี 65 นะครับกำหนดไว้ที่ลำดับที่ 50 นะครับอันนี้ก็ต้องรอผลการรายงานในปี 65 เหมือนกันก็หวังว่าในการรายงาน ประจำปี 65 แผนงานรูปประเทศ ด้านบริหารการแผ่นดินฉบับปรับปรุงก็จะบรรลุเป้าหมายทั้ง2เป้าหมายนะครับ ในแผนการรูปประเทศ บริหารการแผ่นดินครับจะมี โครงการทั้งหมด 144 โครงการมี5บิ๊กล็อกนะครับ ถ้าตามภาพจะเห็นว่า เน้นไปที่กิจกรรมบิ๊กล็อกที่1นะครับคือการปรับเปลี่ยน รูปแบบการบริหารงานและการบริการภาครัฐไปสู่ดิจิทัลซึ่งมีทั้งหมด 124 โครงการคิดเป็นร้อยละ 86 นะอันนี้แสดงว่าแผนฉบับนี้เน้นไปที่เรื่องการที่เป็นรัฐบาลดิจิทัล นะครับต่อไปครับ ใน 124 โครงการนะครับได้มีการจัดระดับความสำคัญของโครงการตามนี้ครับเชิญภาพต่อไปครับ ระดับแรกคือมีความจำเป็นเร่งด่วนที่สุดนะครับคือถ้าไม่ทำเนี่ยจะทำให้การปฏิรูปประเทศไม่บรรลุผลตามที่กำหนดนะครับมีทั้งสิ้น 19 โครงการ ระดับที่2คือมีความจำเป็นเร่งด่วน 56 โครงการ และระดับที่3คือมีความจำเป็น 69 โครงการนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินการของคณะกรรมาธิการจึงได้เลือกโครงการมาดำเนินการติดตามดังนี้ครับต่อไปครับ ได้เลือกโครงการที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่สุด 19 โครงการนำมาติดตามทั้งหมดนะครับโครงการที่มีความจำเป็นเร่งด่วนนำมาติดตาม 13 โครงการ และโครงการที่มีความจำเป็นนำมาติดตาม 10 โครงการรวมแล้วทั้งสิ้น 42 โครงการนะครับเป็นโครงการในกิจกรรมไปรูปที่ 1 หรือบิ๊กที่ 1 นะครับ 26 โครงการ กิจกรรมที่ 2 4 โครงการ กิจกรรมที่ 3 6 โครงการกิจกรรมที่ 4 1 โครงการและกิจกรรมที่ 5 5 โครงการนะครับผลการติดตามมีดังนี้ครับ กิจกรรมไปรูปที่ 1 ปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารงานและการบริการภาครัฐไปสู่ดิจิทัลเลือกติดตาม 26 โครงการจาก 124 โครงการนะครับ มีโครงการที่สำคัญเช่น โครงการพัฒนาศูนย์บริการครบวงจรแบบเบ็ดเสร็จภาคธุรกิจและภาคเอกชนหรือที่เรียกว่า Biz Portal Citizen Portal นะครับ 2 ก็คือโครงการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐหรือว่า Government Data Catalog 3 โครงการศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐ 4 โครงการพัฒนาระบบการบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาแบบชี้เป้าหรือว่าที่รู้จักกันในนาม TPMAP 5 โครงการพัฒนาระบบกลางด้านกฎหมายหรือ Law Portal นะครับ 6 โครงการพัฒนาระบบข่าวกลางภาครัฐและ 7 โครงการพัฒนาระบบติดตามการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลนี่เป็นโครงการสำคัญนะที่ปรากฏอยู่นะครับ ตอนนี้ในที่รายงานผลก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยทั้ง124 โครงการเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการตามแผนนะฮะ ผมกับทางคณะกรรมาธิการก็มีข้อเสนอแนะดังนี้ครับ ควรปรับระบบดิจิตอลมีความรวดเร็วมีความเสถียร และเชื่อมโยงทั้งโครงสร้าง และสถาปัตยกรรมด้านไอทีให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ระบบแอปพลิเคชันใช้งานได้สะดวกไม่ซับซ้อนเพราะว่ามันมีหลายหน่วยงานที่ทำเช่นเดียวกันนะครับจะไม่ต้องมีมาตรฐานกลางสักอันหนึ่ง ที่จะได้ไม่ทำให้มันซับซ้อนหรือเชื่อมโยงกันไม่ได้นะครับ อันที่สองภาครัฐควรร่วมกับภาคเอกชน นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยมาให้การบริการ ซึ่งมีการดำเนินการอยู่นะครับ อันที่สามนะครับคือ เร่งรัดการบริการในรูปแบบเบ็ดเสร็จและจุดเดียวหรือว่าเรียกว่า one stop service ให้เข้าถึงบริการได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนตามหลักการที่ว่า easier faster และก็ cheaper นะครับ 4 ก็คือ เร่งผลักดันระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลหรือ Digital ID นะครับที่มีความปลอดภัย และสะดวกต่อการใช้งานสามารถแบ่งปันให้ทั้งหน่วยงานรัฐและภาคเอกชนนะครับในกิจกรรมที่1 Big Rock ที่1เนี่ยนะ เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญมาก นะแล้วก็ถ้าไปทำแบบงานปกติประจำ นะในแผนระดับ2ระดับอะไรพวกนี้นะครับมันจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะนั้นก็เป็นน่ายินดีครับว่ากิจกรรมที่1เนี่ย ยังอยู่ใน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 3 ในหมุดหมายที่ 13 และในแผนแม่บทไปใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่ 20 มีเรื่องเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนเป็นดิจิตอลคงอยู่นะครับ ต่อไปกิจกรรมในรูปที่ 2 จัดโครงสร้างองค์กรและระบบงานภาครัฐให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัวและเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์เลือกมาติดตามจำนวน 4 โครงการเลือกมาทั้งหมดนะครับ มีโครงการที่สำคัญเช่น โครงการทบทวนกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ โครงการพัฒนาการบริหารจัดการภาครัฐเพื่ออนาคต หรือ Future Government นะฮะ 3 โครงการศึกษาและขยายผลการจัดองค์กรให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัว และ 4 โครงการพัฒนาแนวทางการจัดส่วนราชการ ซึ่งในการดำเนินงานทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่การศึกษา เพื่อให้ได้หลักเกณฑ์หลักการข้อเสนอเท่านั้นเองนะฮะพอจบปี 65 แล้วก็จะได้หลักเกณฑ์หลักการข้อเสนอแต่ยังไม่ได้มีการปฏิบัติจริงๆจังๆนะครับถ้าจะไปทำ sandbox ทำอะไรก็ต้องเสียเวลาก็คงคาดว่า คงจะดำเนินการในปี 66 ถึง 70 เป็นต้นไปนะครับ กรรมาธิการก็มีข้อเสนอแนะดังนี้ครับ เห็นว่าจุดใหญ่ของกิจกรรมนี้มันจะอยู่ที่การที่จะยกร่างพระราชบัญญัติยกระดับการบริหารงานภาครัฐให้มีความทันสมัยซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ก็ควรจะมีกำหนดแนวทางปฏิบัติของส่วนราชการด้านดิจิทัลให้สามารถเชื่อมโยงฐานข้อมูลเร่งรัดให้ออกพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ 2 ควรทบทวนภารกิจ เหตุผลความจำเป็นของการถ่ายโอนไปให้ภาคเอกชนว่าจำเป็นหรือไม่ ภารกิจที่ถ่ายโอนต้องไม่เป็นการเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน และหน่วยงานที่ถ่ายโอนไปแล้วจะอยู่ในสภาพใดนะครับเพราะว่ามี แนวโน้มว่าจะมีการถ่ายโอนภารกิจไป8ภารกิจซึ่งมันส่วนมากเป็นงานตรวจสอบ งานรับรองมาตรฐานอะไรพวกนี้นะครับถ้าถ่ายไปแล้วจะทำยังไงนะครับ3ควรปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการมอบอำนาจ การจัดโครงสร้างส่วนราชการภายในกรม กรณีไม่เพิ่มเงินกองคือให้อิสระหน่วยราชการเขาสามารถจะปรับเปลี่ยนเลยภายในกรมเขาได้นะครับเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นและคล่องตัวในการบริหารราชการ ต่อไปครับ กิจการเป็นรูปที่3นะครับปรับเปลี่ยนการบริหารทรัพยากรบุคคลภาครัฐสู่ระบบเปิดเพื่อให้ได้มาและรักษาไว้ซึ่งคนเก่งคนดี มีความสามารถอย่างคล่องตัวตามหลักคุณธรรม เราเลือกไว้6โครงการนะครับ เช่นโครงการพัฒนาระบบการทำงานด้านบริหารทรัพยากรบุคคลในรูปแบบดิจิตอลหรือว่า DPIS เวอร์ชัน6 โครงการศึกษาระบบบริหารงานบุคลากรภาครัฐให้เกิดการหมุนเวียนสับเปลี่ยน โครงการการปรับหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการให้การปฏิบัติงานที่หน่วยอื่นหรือว่า Secondment กับการบรรจุบุคคลที่มีความสำคัญ ความชำนาญสูงจากนอกระบบเข้าสู่ระบบราชการหรือ lateral entry การศึกษาระบบการทำงานในรูปแบบใหม่ในภาครัฐ และการพัฒนาบุคลากรภาครัฐรองรับการทำงานภายใต้ภาวะ วิถีชีวิตใหม่นะครับหรือ work from anywhere การศึกษาเพื่อพัฒนาบทบัญญัติการจัดระเบียบทรัพยากรบุคคลหรือการจัดตั้งสภาทรัพยากรบุคคลนะครับ ซึ่งเหมือนกับกิจกรรมที่2ครับก็คือ อยู่เป็นการศึกษาเป็นการพัฒนายังไม่ถึงขั้นปฏิบัติจริงนะฮะ เราก็มีข้อเสนอว่าควรเร่งรัดในการเพิ่มทักษะด้าน digital literacy ให้กับบุคลากรภาครัฐ มีความคล่องตัวทางด้านดิจิทัลนะครับคือ สร้างบุคลากรที่มีความคล่องตัวทางด้านดิจิทัลนะครับ เร่งรัดแก้ไขกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องขออนุญาตเพิ่มเวลาครับ ที่เกี่ยวข้องเพื่อเอื้อต่อการปฏิบัติงานในระบบดิจิทัลและเชื่อมโยงระบบข้อมูลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ควรมีการเร่งรัดปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการให้การปฏิบัติงานที่หน่วยอื่น Secondment และการบรรจุบุคคลที่มีความชำนาญสูงจากนอกระบบ เข้าสู่ระบบราชการหรือ Lateral Entry นะครับ ต่อไปกิจกรรมรูปที่ 4 มีโครงการเดียวนะครับสร้างความเข้มแข็งในการบริหารราชการในระดับพื้นที่ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนมีโครงการก็คือโครงการขับเคลื่อนจังหวัดที่มีผลสัมฤทธิ์สูง ซึ่งเป็นโครงการที่กรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินให้ความสำคัญมาก มีการผลักดันให้มีการเซ็น MOU ระหว่าง 7 หน่วยงาน และผลักดันให้มีการดำเนินการทั้ง 76 จังหวัด 878 อำเภอทั่วประเทศ และมีการผลักดันให้มีการปลดล็อก ข้อจำกัดต่างๆของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยมีการออกพระราชกฤษฎีกา การบริหารราชการเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ นะครับก็มีข้อเสนอแนะ2ข้อครับ ต่อไปครับ ย้อนกลับไปครับ เนื่องจากว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสำคัญนะครับที่กรรมาธิการให้ความสนใจเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็ควรผลักดัน ให้เข้าไปอยู่ในแผนแม่บทที่ 20 หรือไม่ก็แผนพัฒนา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 3 ในหมุดหมายที่ 13 ครับ ต่อไปกิจกรรมที่ 5 การจัดอุปสรรคในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะฮะ อันนี้ก็มีโครงการที่ ทั้งหมด 5 โครงการนะครับโดยเราก็อันนี้ส่วนใหญ่จะทำเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่เพียงการออกพระราชบัญญัติการแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างท่านเองนะฮะ ก็มี ข้อเสนอแนะตามข้างบนครับผมขอสรุปตรงนี้ครับ เนื่องจากว่า แผนปฏิรูปประเทศจะถูกยกเลิกในวันที่31 ธันวาคมที่จะถึงนี้ นะครับเพราะนั้นเพื่อให้เกิดการ ปฏิรูปประเทศที่มีความยั่งยืน นะแล้วก็เพื่อทำให้เกิดเป็น fully digital service ภาครัฐที่ทันสมัยน่าเชื่อถือตามที่ทางรัฐบาลมุ่งหวังนะครับ แล้วก็อยากฝากไว้ว่าควรจะมีการขับเคลื่อนระดับแรกคือ ปรับทิศทางระบบดิจิตอลระบบแอปพลิเคชัน และพัฒนาแนวคิด e-Service Gateway นะครับให้มีความรวดเร็วมีความเสถียรมีการบูรณาการ ไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ อันที่สองคือเร่งพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลให้กับบุคลากรภาครัฐ เพราะว่าเราพบว่า 90% ยังคงล้าหลังในเรื่องความ คล่องตัวทางดิจิทัลนะครับเพราะนั้นต้องเร่งเรื่องคนนะคนในระบบราชการนะครับ ต่อไปครับ เร่งรัดเพิ่มประสิทธิภาพของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอำเภอ และศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับให้มีการบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวนี้คือการผลักดันโครงการจังหวัดที่มีผลสัมฤทธิ์สูงให้ดำเนินการต่อไปให้ได้นะครับ ต่อไปคือเร่งรัดการเชื่อมโยงระบบ EGP เข้ากับระบบ ELIAS อันนี้ของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งนี้ทราบว่าทางกรมบัญชีกลางจะดำเนินการในปี 66 เป็นต้นไป นำโครงการข้อตกลงคุณธรรม มาใช้ประกอบการพิจารณาหลักเกณฑ์ ITA ทั้งหมดนี้เป็นข้อสรุปจากคณะกรรมาธิการแผนการแผ่นดินซึ่งขอฝากไว้ว่า ถึงแม้การปฏิรูปจะดำเนินการต่อว่าบางอย่างนะถ้าทำเป็นงานปกติประจำเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จมันต้องผลักดันให้ไว้ในแผนใดแผนหนึ่งเท่านั้นเองครับขอบคุณครับ